Hi everyone, and this is an analysis on the 3rd of June 2020 สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 3 มิถุนายนนะคะ Analysis ในวันนี้นะคะ เริ่มด้วยอันดับแรกแน่นอนเลยค่ะ เราต้องไปอ่านข่าวกันก่อนนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก่อนที่จะเข้าเทรดค่ะ โดยที่ข่าวที่โซมาอ่านประจำก็คือ News Hawk นะคะเริ่มต้นด้วยที่ประมาณ 7 โมงครึ่งนะคะที่ European Time นะคะ ทุกวันนะคะ ข่าวนี้ก็จะออกมานะคะ มาอ่านข่าวด้วยกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ Continue to weaken and fell below 97.50 level. Price remain pressure by the lack of safe haven demand. USD steady a state of the president the lack of ruling discussion simulation นี่นะคะเขาบอกนะคะว่า EU USD เนี่ยขึ้นไปสูงนะคะ เนื่องจากว่า German ruling conciliation discussion on stimulus on to drag talk on another day นะคะ ก็คือเกี่ยวกับการประชุมจากเยอรมันเนี่ยมีแรงสนับสนุนส่งให้ยูโรเนี่ยแข็งค่าขึ้นนะคะ ส่วน GBP also extend to gain on before hitting the sell นะคะGBP ก็สูงขึ้นนะคะ USD Japanese yen pulling off intraday high but held on the most it recent gain broken through the most high as เกิดอะไรขึ้นนะคะ Antipodeans นี่ก็คือAussie นะคะ benefit from the greenback continue demise นะคะ ก็คือขึ้นสูงขึ้น เนื่องจากว่า greenback เนี่ยก็คือ USD นะคะอ่อนค่าลงนะคะ เขาบอกว่า Australian USD เนี่ยได้รับการแข็งค่าขึ้นเนื่องจาก GBP print นะคะ ก็คือมีส่วนทำให้คนเนี่ย buy Australian มากขึ้นนะคะ แต่โดยส่วนตัวโซคิดว่าปัจจัยที่ทำให้Australian แข็งค่าขึ้นตอนนี้นะคะ เพราะว่า USD เนี่ยทรัมป์เนี่ยกำลังวุ่นวายกับการประท้วงภายในประเทศนะคะ ก็เลยไม่มีข่าว trade talk trade war นะคะกับ China นะคะ ก็เลยทำให้Australian เนี่ยแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราต้องระวังก็คือว่า เมื่อใดก็ตามนะคะที่ trade war นะคะ back on the table นะคะ Australian ก็จะอ่อนค่าลงค่ะ โอเคนะคะสำหรับส่วน Commodity were mixed oil price outperforming section rebounding which is all WTI crude future approaching 38หูสูงกว่าเมื่อวานเยอะมาก First time in March to gain all we got due to several facts. This include global high the risk surprising down. โอเคนะคะก็เหมือนเมื่อวานเลยค่ะยูโรออสซี่แล้วก็ GBP วันเดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงจะมี GBP ออกนะคะ ก็มาดูกันว่าวันนี้จะเทรดอะไรได้นะคะโซตั้งออเดอร์ไว้นะคะ จะเทรดออสซี่เห็นไหมคะว่าโซไม่ได้มีออเดอร์ค้างนะคะ ทุกออเดอร์ปิดไปหมดแล้วนะคะ ของเมื่อวาน เมื่อวานสามารถทำกำไรออสเตรเลียนิวซีแลนด์ได้นะคะ แล้วก็ยูโร NZD นะคะ no sorry ยูโร USD ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะออสเตรเลียนนิวซีออสเตรเลียน Japanese yen ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่ากำลังจะชนแนวต้านที่สำคัญนะคะ ซึ่งชนแน่ๆนะคะ อีกประมาณ 23 pip 24 pip นะคะ ส่วนจุดเข้านะคะ เราจะต้องรอให้มันย่อนะคะ โซมองว่ามันถ้ามันย่อมาถึงตรงนี้นะคะ มันก็น่าจะมีจุดเข้ากลับไปถึงยอดนี้นะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ อันนี้เป็นจุดเข้าอันนึงนะคะ แต่ว่าจะขอเฝ้ากราฟนี้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย มันอาจจะมาชนตรงนี้แล้วก็เด้งกลับก็ได้ เพราะว่ามันตั้ง 50-60 pip แล้วก็ส่วนต่างตรงนี้ประมาณ 16 pip เอาอย่างนี้ละกันโซจะใส่ออเดอร์ตรงนี้นะคะ แค่ 30 0.30 เอาไม้น้อยๆ ถ้าเกิดว่ามัน deeper pullback เราก็จะใส่ไม้ใหญ่ขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ส่วนคู่อื่นนะคะ Alright CAD CAD โซจะไม่เทรดวันนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้จะมีข่าว อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะเช็คนะคะ ก็คือเช็คข่าวด้วยนะคะ วันนี้เนี่ย จะมี Canadian แล้วก็ USD นะคะ ช่วง3 ทุ่ม ช่วง3 ทุ่ม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะเทรดคู่นี้ก็ต้องระวังด้วย เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้า price มันย่อลงมา หรือว่ามันทำเวลาไม่ทันเนี่ย มันอาจจะติด stuck กับ report นี้นะคะ แล้วก็อีก 20 นาทีก็จะมี GBP นะคะ อันนี้ก็น่าจะเทรดได้นะคะ What else? What else? CAD เห็นไหมคะ เมื่อวาน CAD 85 pip ไม่รอกันเลย เข้าไม่ได้ เลื่อนไปค่ะ 36 pip โห โอเคค่ะ ยังไงมาดูกันว่า อ้าว เข้าแล้ว <laughs> เข้าออเดอร์แล้วนะคะ Australian Japanese Yen โอเคค่ะ มาดูค่ะว่าจะทำกำไรได้หรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะ